สวัสดีครับ ฟูจิ Channel นะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC นะครับ 57 คนนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ก็ขอให้ติดตามผมตลอดไปนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใน YouTube นะครับ ผมก็อยากเป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจสร้างนะครับ เพราะว่าการขับขี่บนท้องถนนของคนไทยทุกวันนี้เขาก็มักง่ายกันเยอะนะครับ ผมก็อยากให้สร้าง มีระเบียบวินัยในการขับรถนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะมักง่ายนะครับ ผมก็อยาก <coughs> นำเสนอบ้างครับ เพราะว่าก็อยากให้ตำรวจเห็นใจบ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะมาจับแต่รถบรรทุก คุณก็หาจับรถเล็กรถอะไรบ้างครับ ความมักง่ายของคนเนี่ยมันก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วมันไม่ใช่ว่า แล้วมันเกิดอุบัติเหตุมามันเสียหายเยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเสียหายแค่สองคันนะครับ สองฝ่ายนะครับ มันจะเสียหายมากมายกว่านั้น ถ้าคุณวิ่งมาเร็วเสร็จปุ๊บมันจะมีการสูญเสียนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ